อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ คุณนีกลับมาแล้วนะ เด็กๆคิดถึงคุณนีกันไหมคะ คุณนีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยอะไร เอ๊ะ เด็กๆทายถูกไหมนะ คุณครูจะให้ไปฟังเพลงนะคะ และเด็กๆลองทำท่าตามด้วยนะคะ เด็กๆค่ะ ทำท่าตาม แต่อย่าลืมนึกไปด้วยนะว่า เอ๊ะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยอะไรนะคะ เด็กๆ พร้อมแล้ว เด็กๆยืนขึ้นเลยค่ะ เย้ ยืนขึ้นเลยนะ เตรียมตัวเลย ไปค่ะ ยืนเลยนะคะ เด็กๆ พร้อม
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
เด็กๆทำท่าตามไปด้วยนะคะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
เป็นยังไงคะเด็กๆ เด็กๆพอจะนึกออกหรือยังคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยอะไร บ้านฉันอยู่ในชุมชน ใช่ไหมคะ ใช่เลย ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยชุมชน ชุมชนของเรานะคะ เด็กๆคะเด็กๆเคยได้ยินคำว่าชุมชนไหมคะ รู้จักไหมคะว่าชุมชนคืออะไร ชุมชนนะคะ ก็คือสถานที่ที่ เราเนี่ยแหละอาศัยอยู่นี่แหละค่ะเด็กๆคะแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะบ้านเราหลังเดียวไง ก็คือสถานที่มีกลุ่มคนที่อาศัยอยู่มากมายรวมกันบ้านใกล้ๆของเด็กๆนะคะ บ้านข้างหน้าข้างหลัง รอบบ้านของเด็กๆนั่นแหละ ซึ่งในชุมชนของเราก็จะมีสถานที่แตกต่างอยู่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดินออกไปเด็กๆเจออะไร มีร้านขายขนม มีเซเว่นหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ นั่นก็คือสถานที่สำคัญต่างๆ ที่อยู่ในชุมชนของเรา ในบางชุมชนก็อาจจะมีอะไรคะ มัสยิดใช่ไหมคะ มีโรงพยาบาล มีโรงพักต่างๆเนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าเด็กๆดูภาพนี้ ดูภาพนี้เด็กๆค่ะ อันนี้เป็นชุมชนของคุณนี้นะคะ เด็กดูชุมชนของคุณนี้ โอ้โห ค่อยๆมอง ค่อยๆมอง ชุมชนของคุณนี้เป็นยังไงคะ ใจกลางชุมชนเลยค่ะ มีคนมากมายที่สุดเลย นั่นก็คือตลาด เด็กๆเคยไปตลาดไหมคะเราไปทำอะไรที่ตลาดลูก เราไปซื้อของกัน ใช่เลย เด็กๆขาเห็นอะไรอีกดูซิ เดี๋ยวคุณนี้เอาภาพขึ้นก่อน นี่เลยค่ะ ข้างๆตลาดมีอะไรนะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ใช่ไหมคะ นั่นก็คือโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนที่เราไปเรียนหนังสือกันในชุมชนบางชุมชนก็อาจจะมีโรงเรียนอยู่ในชุมชนนะคะ นี่เลยด้านหลังตลาดนี่วัดใช่ไหมคะ วัดเป็นสถานที่ที่ไหมคะ คนพุทธเนี่ยเขาไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปทำบุญกันนะคะ เราเป็นอิสลามเราก็ต้องไปที่ไหนคะ มัสยิดใช่เลยในบ้านของเด็กๆมีใช่ไหมคะ ในชุมชนของเด็กมี สถานที่สำคัญอะไรบ้าง มีสถานที่ต่างๆอะไรบ้างในชุมชนนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆดูนะ สังเกตดูค่ะ แต่ละชุมชนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆคะ ในชุมชน สมมติว่าชุมชนบ้านคุณนี้อาจจะมีโรงเรียน แต่ชุมชนของเด็กๆอาจจะไม่มีโรงเรียนก็ได้ ไม่เหมือนกันเสมอไปนะคะ ในแต่ละชุมชนก็จะมีความแตกต่างกันไป แต่ที่สำคัญเลยค่ะเด็กๆคะ ในชุมชนของเราต้องมีแน่นอนค่ะ นั่นก็คือ บ้านของเราไงล่ะคะเด็กๆ บ้านของเราและบ้านของเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ ต้องมีอยู่ในชุมชน ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีสถานที่ไหนอีกบ้าง นี่เลยนั่นก็คือโรงเรียนใช่ไหมคะ ในบางชุมชนก็จะมีโรงเรียน เดี๋ยวคุณจะให้ดูไปเรื่อยๆ ใน สถานที่ต่างๆนะคะ ที่สำคัญในชุมชนของเรานะคะ อย่างเช่นบางชุมชนก็จะมีมัสยิดนะคะ เป็นสถานที่ประกอบ ทำกิจกรรมของอิสลามเราใช่ไหมคะ เช่นการไปละหมาดใช่ไหมคะ บางทีมีบุญแล้วก็ไปทำบุญกัน แต่ช่วงนี้คือมัสยิดเป็นไงคะ ต้องปิดหมดเลยนะ เพื่อ ป้องกันอันตรายนะคะ ในการรวมกัน อันนี้ก็คือวัดนะคะเด็กๆ อันนี้ก็คือตลาดเลยค่ะเด็กๆค่ะ ใครคุณพ่อคุณแม่ของเราชอบเลยไปตลาดเพื่อไปซื้อกับข้าว ซื้อผักซื้อผลไม้ซื้อปลาต่างๆมาทำอาหารให้เด็กๆนะคะ ถ้าไม่มีตลาดเราก็แย่เหมือนกันนะเด็กๆ อันนี้เลยค่ะ โรงพยาบาล ไม่มีเด็กคนไหนอยากไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เพราะเราเนี่ยอยากจะแข็งแรงสุขภาพดี เด็กๆอย่าป่วยนะคะ เพราะว่าไปอยู่โรงพยาบาลน่าเบื่อมากเลย คุณครูนี้ก็ไปอยู่มาหลายวันน่าเบื่อมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ อ่ะอันนี้อะไรคะโรงพักนะคะโรงพักก็เป็นสถานที่ที่สำคัญมากในชุมชนของเรานะคะ เพราะจะมีคุณตำรวจอยู่มากมาย และคุณตำรวจก็จะเป็นคนดูแลปกป้องชุมชนของเรานะคะ เด็กๆ ต่อไปมีอีกนะคะ โอ้ที่นี้เป็นยังไงคะเด็กๆคะเนี่ยเลยเป็นแหล่งคุมทรัพย์เลยค่ะของครอบครัวเราของคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทำงานมาก็จะเอาเงินเข้าไปฝากที่ธนาคารค่ะเด็กๆคะในชุมชนของเด็กใครมีธนาคารบ้าง เห็นไหมคะ อันนี้เลยโอ้โหเป็นไงคะบางชุมชนอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่แบบอันนี้เลยก็คือสวนน้ำใช่ไหมคะไหนบ้านใครอยู่เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ๆ เป็นสถานที่สวนน้ำแบบนี้บ้างโอ้โหบอกคุณนี้คุณจะไปเล่นน้ำบ้านเด็กๆเลยนะคะอ่ะต่อไปนี่ค่ะเขาเรียกว่าห้างสรรพสินค้า นี่เลยห้างสรรพสินค้ามีไว้ทำไมคะเด็กๆคะ เอาไว้ไปช้อปปิ้งใช่ไหมคะนี่เลยค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะสถานที่สำคัญสถานที่ต่างๆในชุมชนค่ะก็เราก็จะไปแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่สถานที่ใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะเด็กๆคะวันนี้คุณนี้ก็มีการบ้านให้เด็กๆนะหนึ่งหน้านั่นก็คือหน้าที่18มีเลข1กับเลข8นะคะเด็กๆคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยบอกชื่อสถานที่จากภาพด้านบนแล้วเขียนตัวเลข1 2 3 4และ5นะคะลงไปในภายในรูปอะไรคะเด็กๆคะวงกลมเลยนะไปดูภาพแรกค่ะนี่เลยเป็นภาพเป็นไงคะมีคุณพยาบาลนะคะกำลังเข็นคนป่วยไม่สบายนั่งไม่ไหวค่ะเด็กๆคะเอ๊ะจะไปสถานที่ไหนคะสถานที่หนึ่ง โรงเรียนสถานที่สองโรงพยาบาลสถานที่สามวัดสถานที่สี่ธนาคารและสถานที่ห้าตลาดเด็กๆว่าไปที่ไหนคะ1 2 3 4 5ใช่เลยถูกต้องค่ะนั่นก็คือไปที่หมายเลข2เด็กๆเอาดินสอเขียนเลข2ลงไปเลยนะคะเด็กๆคะต่อไป ผมจะไปโรงเรียนครับเอ๊ะไปโรงเรียนไปหมายเลขไหนกันนะ ไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลย นั่นก็คือหมายเลข1ถูกต้องนะคะต่อไปคุณแม่ค่ะจะไปซื้อของค่ะ เอ๊ะไปหมายเลขไหนนะ ไปซื้อของไปซื้อของไปหมายเลข5ถูกต้องต่อไปค่ะ นี่เลย คนนี้นะคะนับถือศาสนาพุทธค่ะเด็กๆคะกำลังจะถือเห็นไหมคะที่เขาถืออยู่เขาเรียกว่าชุดสังฆทานจะเอาไปถวายให้พระเอ๊ะ พระอยู่ที่ไหนอะคะเด็กๆคะหมายเลขอะไรคะ หมายเลข3นั่นก็คือวัดค่ะวัดค่ะเด็กๆค่ะมีพระอาศัยอยู่นะคะต่อไปภาพสุดท้ายโอ้โห อุ้มตุ๊กตาตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะตุ๊กตามีที่หยอดตังค์ด้วยนะเอ๊ะกระปุกหนักมากเลยเอาเงินไปฝากที่ไหนดีคะเด็กๆคะเอาไปฝากที่หมายเลข4นั่นก็คือธนาคารเป็นไงคะเด็กๆคะยากไหมเนี่ยการบ้านของคุณนีการบ้านของคุณนีมี1หน้านะคะและ ก็จะมีการบ้านอีกหนึ่งอย่างให้เด็กๆทำนั่นก็คือกิจกรรมศิลปะนะคะที่คุณครูได้แจ้งไปแล้วเดี๋ยวคุณครูจะ ลงให้ดูนะคะแล้วก็ให้เด็กๆนะคะได้ทำกิจกรรมส่งมานะคะสำหรับการบ้านหน้า18เด็กๆส่งเหมือนเดิมใน Google Form ส่วนกิจกรรมศิลปะที่คุณครูจะแปะไว้ให้อีกหนึ่งอย่างนะคะคุณครูจะเปิดอัลบั้มนะคะเพื่อให้เด็กๆนะคะทำศิลปะเสร็จแล้วส่งมาในอัลบั้มถ่ายรูปแชะมาเลยนะคะสวยๆพร้อมกับเด็กๆถือผลงานนะคะแชะไว้เลยนะคะแล้วส่งเข้ามาในอัลบั้มนะคะเด็กๆค่ะวันนี้คุณนี้ไปแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปวันพุธนะจ๊ะไปแล้วค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
Run.